กวินเป็นชายหนุ่มโสดที่ชอบผจญภัยขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวคนเดียว มีครั้งหนึ่งเขาเดินทางไปเที่ยวที่ทางเหนือของประเทศ จนทำให้เขาไปเจอกับเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ ทำให้เขาต้องจดจำมาถึงทุกวันนี้ มีครั้งหนึ่งกวินเดินทางไปเที่ยวทางเหนือของประเทศ โดยความที่ไม่ชินทาง เขาก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับรถบรรทุกที่สวนมาอย่างกระทันหัน ทำให้กวินนั้นต้องตัดสินใจหักหลบรถบรรทุกคันนั้น จนรถของกวินเสียหลักล้มลงข้างทาง และกวินก็ได้สลบไป กวินรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในห้องไม้เก่าๆ ที่แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านบางๆ เข้ามาอย่างอ่อนโยน กลิ่นหอมของสมุนไพรและไม้โบราณอบอวลในอากาศ ทำให้กวินรู้สึกทั้งสับสนและสงบไปพร้อมๆกัน แต่แปลกที่ว่าร่างกายของกวินกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ ราวกับว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นแค่ความฝัน กวินค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นมา จนเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งมองเขาอยู่ กวินพยายามตั้งสมาธิและนึกทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น และได้เอ่ยถามหญิงสาวที่ดูแลเขา ว่าที่นี่คือที่ใด แล้วทำไมเขาถึงมาที่นี่ได้ หญิงสาวที่ดูแลเขาก็ได้ตอบว่าที่นี่คือเมืองลับแล เมืองวังบด และได้เล่าต่อว่าหลังจากที่กวินประสบอุบัติเหตุ เธอได้พบเขาโดยบังเอิญ และรีบแจ้งชาวบ้าน ให้ช่วยพากวินมาพักฟื้นที่นี่ หลังจากที่กวินได้คำตอบก็ตกใจมาก คิดว่าตัวเองตายไปแล้ว แต่ทันใดนั้น หญิงสาวกลับหัวเราะเบาๆ อย่างเย็นชาและบอกกับเขาว่า คุณยังไม่ตาย คุณแค่สลบไปเท่านั้น ในขณะที่กวินยังคงพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ประตูไม้เก่าก็เปิดออกอย่างช้าๆ ลมเย็นๆพัดเข้ามาพร้อมกับลำแสงแดดที่เล็ดลอดผ่านช่องว่าง มีชายชราหน้าตาคมเข้ม และหญิงชราคู่หนึ่งก้าวเข้ามาในห้อง พวกเขามีพลังบางอย่างที่เงียบสงบและน่าเกรงขามในตัว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าของบ้าน หรือไม่อย่างน้อยก็น่าจะเป็นผู้มีอำนาจในหมู่บ้านนี้ หญิงสาวที่ดูแลกวินรีบลุกขึ้นยืนอย่างเคารพและแนะนำว่า นั่นคือพ่อและแม่ของเธอ ชายชรามองกวินด้วยสายตาแฝงไปด้วยความลึกลับ ราวกับกำลังประเมินสิ่งที่เขาเป็นอยู่ กวินรู้สึกถึงความอบอุ่นและความน่าเกรงขามที่ปกคลุมในบรรยากาศนั้น ทั้งยังมีความลึกลับบางอย่างที่เขายังไม่สามารถเข้าใจได้ในทันที ด้านหญิงชราก็ยิ้มอ่อนโยนก่อนถามกวินด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า ตื่นแล้ว หิวหรือไม่ ข้าวปลาอาหารเตรียมไว้ให้แล้ว บรรยากาศรอบๆอบอวลไปด้วยความอบอุ่น แม้จะเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ก็ยังมีความเมตตาแฝงอยู่ในคำพูดของหญิงชรา หญิงชรายังได้ชวนให้กวินลุกขึ้นไปเดินเล่นในหมู่บ้าน โดยไม่ต้องวิตกกังวลหรือคิดมากเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น กวินรู้สึกได้ถึงความจริงใจและความใส่ใจของคนในบ้านนี้ แม้ว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่จะดูแปลกประหลาด แต่ก็เริ่มมีความสงบใจขึ้นมาบ้าง กวินรู้สึกคลายความกังวลลงไปบ้าง เขาตอบรับคำเชิญอย่างวางใจ หลังจากทานข้าวปลาอาหารเสร็จ หญิงสาวพ่อและแม่ของเธอ ก็พากวินออกไปเดินชมหมู่บ้าน หมู่บ้านแห่งนี้ดูเหมือนหมู่บ้านธรรมดา ที่มีบ้านไม้เรียงรายริมถนนเล็กๆ แต่ทุกอย่างดูเรียบง่ายและสงบสุขอย่างประหลาด ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาล้วนมีใบหน้าที่ใจดีและแววตาที่สงบ พวกเขาพูดจาสุภาพอ่อนหวาน คล้ายกับคนที่ยึดมั่นในศีลธรรม และเคารพซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง บรรยากาศชวนให้นึกถึงคำว่าคนถือศีล ทุกคนในหมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะมีใจที่งดงาม และมีความสงบที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ แม้แต่ลมที่พัดผ่าน ก็เหมือนจะพัดผ่านความผ่อนคลายมาให้กับกวิน ขณะที่เดินชมหมู่บ้าน กวินรู้สึกได้ถึงสายตาแห่งมิตรไมตรีจากผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ทุกคนทักทายกันด้วยความนอบน้อมและอบอุ่น ราวกับทุกคนในที่แห่งนี้คือเครือญาติเดียวกัน สวัสดีจ้าพ่อผู้ใหญ่ สวัสดีแม่ผู้ใหญ่ เสียงทักทายจากชายชราคนหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับการยกมือไหว้อย่างเคารพ เมื่อกวินหันไปมอง ก็เห็นชายแก่ยิ้มกว้างอย่างมีเมตตา แล้วหันไปพยักหน้าให้หญิงสาวที่เดินเคียงข้างเขา สวัสดีจ้าแม่มุก แล้วก็ยิ้มให้กับหญิงสาว กวินแอบประหลาดใจเล็กน้อยกับชื่อที่เรียกหญิงสาวว่ามุก ชื่อที่ฟังดูอ่อนหวานแต่ทรงพลังในเวลาเดียวกัน มุกพยักหน้ารับเบาๆ ก่อนจะเดินนำเขาไปต่อ ระหว่างทางทุกคนต่างทักทายและแสดงความเคารพต่อพ่อผู้ใหญ่และแม่ผู้ใหญ่ ด้วยความเคารพที่ไม่เสแสร้ง ไม่มีการเร่งรีบ เหมือนที่นี่ไม่มีคำว่าเวลาคอยบีบคั้น ที่นี่คือหมู่บ้านที่ผู้คนดำรงชีวิตอย่างสงบเงียบและพอเพียง ทุกย่างก้าวของกวินในหมู่บ้านบองบดแห่งนี้ ยิ่งตอกย้ำว่าเขาได้เดินเข้าสู่โลกที่ต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง กวินเดินชมหมู่บ้านไปอย่างเพลิดเพลิน สองข้างทางเต็มไปด้วยเรือนไม้เล็กๆที่ดูสะอาดสะอ้าน เขาได้พูดคุยกับพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่และมุกอย่างสนิทสนมมากขึ้นทุกขณะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตเมืองบางบท ธรรมเนียมแปลกๆที่ดูเรียบง่ายแต่น่าหลงไหล ทำให้เขาหลงไหลในความสงบและความงามของที่นี่โดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะเบาๆของมุกยามที่เธอเล่าเรื่องสนุกๆ น้ำเสียงแหบแผ่วแต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาของแม่ผู้ใหญ่ และแววตาเงียบขรึมแต่อบอุ่นของพ่อผู้ใหญ่ ทุกอย่างราวกับถูกเรียบเรียงมาอย่างลงตัว ในหัวของกวิน ความกังวลค่อยๆเลือนหายไปทีละน้อย จนเขาแทบลืมไปแล้วว่า แท้จริงแล้ว เขาคือคนแปลกหน้าที่หลุดเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้โดยบังเอิญ แม้จะเพลิดเพลินกับการชมหมู่บ้านและบทสนทนาอันอบอุ่น แต่กวินก็ไม่ลืมที่จะถามว่า หมู่บ้านหรือเมืองลับแลนั้นคืออะไร พ่อผู้ใหญ่เดินช้าๆไปยังโคนต้นโพก่อนจะหยุดยืนเงียบๆไปชั่วครู่ แล้วตอบว่า เมืองลับแลแท้จริงแล้ว ไม่ใช่เพียงหมู่บ้านที่ซ่อนอยู่ แต่หากคือโลกคู่ขนานที่ดำรงอยู่ท่ามกลางโลกใบเดียวกัน ถูกบดบังไว้ด้วยม่านบางๆของกรรม วาสนาและศีลธรรม มันคือสถานที่ที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่สามารถค้นพบได้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม เว้นเสียแต่ว่า ผู้ที่พบมันจะมีศีลหรือมีวาสนาต่อกัน กวินเริ่มเข้าใจแล้วว่าการที่เขามาถึงที่นี่ไม่ใช่เพราะหลงทาง แต่มันคือการถูกพามาด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ เขาไม่รู้ว่าคำว่าวาสนาที่พูดถึงนั้นหมายถึงสิ่งใดกันแน่ วาสนาต่อสถานที่ หรือวาสนาต่อผู้คน หรือวาสนาต่อใคร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เมืองลับแลแห่งนี้ ไม่ได้เปิดรับทุกคน และการเข้ามาที่นี่ ไม่ใช่ว่าใครก็จะเข้ามาได้ง่ายๆ เจ็ดวันผ่านไป กวินคุ้นชินกับวิถีชีวิตในเมืองบางบท จนแทบจะหลอมรวมกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในนี้ไปแล้ว เขาจำชื่อชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ได้เกือบทุกคน จำทางเดินในหมู่บ้านในทุกซอกซอย และเริ่มช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆกับพ่อผู้ใหญ่ แต่ในค่ำคืนนี้ สงบเย็นเป็นพิเศษ ลมพัดอ่อนๆ กลิ่นดอกไม้ป่าลอยมาแตะปลายจมูกเบาๆ กวินเอนตัวลงนอนบนฟูกเสื่อไม้ไผ่ภายในเรือนไม้เล็กๆที่เขาอาศัยอยู่ ราวกับทุกอย่างสมบูรณ์และลงตัว เขาหลับไปด้วยรอยยิ้มก่อนที่โลกทั้งใบจะเปลี่ยนไปในพริบตา กวินลืมตาตื่นจากเสียงเรียกที่พยายามปลุกเขาด้วยเสียงอันตกใจ พี่ตื่นตื่นพี่เป็นอะไรไหม กวินลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป ใบหน้าของมุกหายไป บ้านไม้หลังอุ่นกลายเป็นความว่างเปล่า กลิ่นสมุนไพรในอากาศถูกแทนที่ด้วยกลิ่นดินชื้น และใบไม้แห้ง เสียงคนร้องเรียกดังมาก เฮ้ยพี่ที่เป็นอะไรไหมตื่นสิ กวินกระพริบตาแรงๆก่อนจะรู้ตัวว่าตนเองนอนอยู่ข้างทาง ร่างกายของเขายังอยู่ตรงจุดเดิมที่รถเสียหลักลื่นไถลลงมา ท้องฟ้ายังเป็นยามเย็น แดดอ่อนยังไม่ลับขอบฟ้า กวินเพิ่งสลบไปแค่ไม่กี่นาที มีชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมกระเป๋ายาเล็กๆอีกคนโทรศัพท์หาหน่วยกู้ภัย ทุกคนต่างตกใจที่กวินประสบอุบัติเหตุแต่ไม่บาดเจ็บรุนแรง กวินลุกขึ้นนั่งช้าๆ หัวใจยังเต้นแรง สมองเต็มไปด้วยความสับสน กวินลุกขึ้นอย่างช้าๆ แล้วกวาดสายตามองไปรอบๆต้นไม้ริมทาง ยอดหญ้า รถมอเตอร์ไซค์ของเขาที่ล้มตะแคงอยู่ ทุกอย่างดูธรรมดา แต่ในความธรรมดานั้นกลับมีบางอย่างผิดปกติที่กวินรู้สึกได้ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นศาลไม้เก่าๆสองศาล อยู่ตรงโค้งฝั่งตรงข้าม ศาลแรกเป็นศาลไม้ ซึ่งมีการดูแลดูสะอาดสะอ้าน ด้านหน้ามีป้ายเล็กๆเขียนด้วยลายมือจางๆว่า ตาทอง ใหญ่สร้อยเงิน แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของกวินแทบหยุดเต้นคือศาลอีกศาลหนึ่ง ที่อยู่ถัดไป เป็นศาลไม้เล็กๆเล็กกว่าศาลแรกเล็กน้อย ตรงหน้าศาลนั้น มีป้ายไม้เขียนไว้ว่า สร้อยมุก กวินยืนนิ่ง ราวกับถูกตรึงไว้กับที่ ลมหายใจสะดุด ขาของเขาอ่อนแรงในเสี้ยววินาที สร้อยมุก ชื่อนั้นไม่ใช่เพียงแค่ชื่อที่เขาจำได้ แต่มันคือชื่อของหญิงสาวที่ดูแลเขาในเมืองบางบทหรือเมืองลับแล คนที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นผูกพัน และเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน กวินยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ สมองพยายามเรียบเรียงสิ่งที่เกิดขึ้น หากสิ่งที่เขาเจอในเมืองนั้นไม่ใช่ความฝัน ถ้ามุกมีอยู่จริง และเธอเสียชีวิตไปแล้ว งั้นเมืองลับแลที่เขาเข้าไป อาจไม่ใช่เมืองของคนเป็น บางทีมันอาจจะเป็นโลกอีกฝั่งหนึ่งที่เขาถูกใครบางคนพาไป ความสงสัยยังคงค้างคาอยู่ในใจ กวินตัดสินใจถามคนแถวนั้น ว่าสองศาลนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็ได้คำตอบว่า ตรงโค้งนี้ เมื่อหลายปีก่อนเคยเกิดอุบัติเหตุกับครอบครัวหนึ่ง ที่ขับรถยนต์มาเที่ยวเป็นครอบครัว พอมาถึงโค้งนี้ ก็ประสบอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุก แล้วรถยนต์ของครอบครัวนั้นก็ตกเหวลงไป เสียชีวิตทั้งครอบครัว มีพ่อแม่ และลูกสาวที่ชื่อมุก ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านบางคนที่ขับรถผ่านตรงนี้ยามค่ำคืน หรือหลงทางมา ก็มักจะบอกว่าพบเห็นคนแก่สองคน หรือหญิงสาว บางคนบอกว่ามาช่วยเข็นรถ บางคนบอกว่าไปส่งถึงบ้าน ทั้งที่พอมองย้อนกลับไป ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย ชาวบ้านจึงช่วยกันตั้งศาลขึ้นมาสองหลัง แต่เดิมน่ะมีแค่หลังเดียว แต่ชาวบ้านบอกว่าลูกสาวที่ชื่อมุกไปเข้าฝัน ว่าขอบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นของเธอเองได้ไหม ชาวบ้านก็เลยมาสร้างให้อีกหลังหนึ่ง และตั้งชื่อศาลนี้ว่าสร้อยมุก เพื่อให้คล้องจองกับชื่อของแม่ที่ชื่อว่าสร้อยเงิน หลังจากเหตุการณ์วันนั้น กวินเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ใช่แค่ผู้มาเยือนที่ผ่านไปเฉยๆอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวและความทรงจำที่เมืองลับแลที่ฝากไว้ในใจเขา เขาเริ่มถือศีล งดเว้นจากสิ่งที่รบกวนจิตใจ และสร้างความวุ่นวายให้กับตัวเองและผู้อื่น รู้จักการเคารพในธรรมชาติ ทุกครั้งที่มีโอกาสผ่านทางโค้งนี้ กวินจะจอดรถมอเตอร์ไซค์ เสาะหาดอกไม้ป่าหรือดอกไม้ตามฤดูกาลเพื่อนำมาวางไว้ที่ศาลเล็กๆของตาทอง ยายสร้อยเงิน และสร้อยมุก เขาวางดอกไม้ด้วยความเคารพ ราวกับว่าเป็นการขอบคุณและสัญญาว่าจะไม่ลืมพวกเขา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน กวินรู้ดีว่าสิ่งที่เขาพบเจอนั้นไม่ใช่เพียงแค่ความฝันหรือภาพลวงตา หากเป็นบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยคิด เมืองลับแลไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจและจิตวิญญาณ เป็นโลกที่อยู่ระหว่างความจริง กับความลี้ลับ